สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม Dragon Nest ทู Evolution นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการส่องนะครับผมว่า top server ของเซิร์ฟจีนนะครับผมว่า top server เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาเล่นอาชีพอะไรกันบ้างนะครับอาชีพไหนเนี่ยที่เป็นที่นิยมในเซิร์ฟเวอร์จีนนะเพื่อจะเป็นแนวทางเพื่อนๆเนี่ยได้ตัดสินใจกันได้ด้วยนะครับผมเออแต่เอาจริงๆอ่ะเล่นตามที่ตัวเองชอบน่าจะดีที่สุดนะครับแต่ว่าสำหรับบางคนที่แบบว่าเอ้ยอยากรู้นะครับผมว่าเซิร์ฟนอกเขาเล่นอาชีพอะไรกันบ้างอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยก็เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มคลิปก็มาบอกเพื่อนๆนะครับผมว่าผมขอสารภาพว่าผมมีพูดชื่ออาชีพผิดอยู่ด้วยนะครับผมก็จะเป็นอาชีพนี้เลยนะฮะนี่จริงๆอาชีพนี้ไม่ใช่อาชีพ Acrobat เหมือนที่ผมพูดในคลิปนะอ่าอาชีพนี้คืออาชีพ Bowmaster สายเวทนะครับผม Artillery นะครับถ้าจำไม่ผิดนะเออตรงนี้นะถ้าผมพูดประโยคไหนที่พูดว่า Acrobat เนี่ยให้เข้าใจว่ามันคืออาชีพ Bowmaster สายเวทนะครับผมหรือว่า Artillery นะครับขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับไปชมคลิปกันได้เลยครับผมอันนี้คือเป็นลำดับนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมตอนนี้ที่หนึ่งอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น ซี พี นะครับผมอาชีพที่ได้ที่หนึ่งตอนนี้คืออาชีพ Moon Lord นะครับเลเวลหนึ่งร้อยอ่าเลเวลหนึ่งร้อยนี้น่า skill น่าจะครบหมดแล้วนะครับผมอาชีพที่หนึ่งคือที่สองนะครับผมก็จะเป็น Acrobat นะครับผมหรือว่าเป็น Archer แล้วก็โจมตีระยะใกล้นะครับผมเออเหมือนที่ผมรีวิวอาชีพไปก่อนหน้านี้นะน้องก็จะเก่งทางด้าน พี วี พี ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมอืมอ่าที่สามนะครับผมที่สามเนี่ยจะเป็น Moon Lord อีกเช่นเคยนะครับผมพลังสี่แสนขึ้นหมดเลยนะอ่าพวกนี้นะครับผมจริงๆมันส่องของได้นะครับผมถ้าเขาไม่ปิดไว้นะครับแต่นี้คือเขาปิดของไว้เดี๋ยวบางคนไม่น่าจะปิดเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้นะครับผมว่าใครไม่ปิดบ้างนะครับที่สามเป็น Moon Lord นะอ่าที่สี่ที่สี่เนี่ยเป็นอ่า Acrobat เหมือนกันนะครับผมแสดงว่า Acrobat เนี่ยน่าจะเป็นที่นิยมเช่นเดียวกันนะในเซิร์ฟจีนนะครับผมเออคิดว่านะคนน่าจะชอบ พี วี พี ปะเออแต่ถามว่ามี sniper ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับน่าจะมีนะอ่าที่ห้านะครับผมที่ห้าเนี่ยเป็น Sorceress โทษทีนะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันมันคือมันเป็นสายแบบสายเลเซอร์หรือว่าสายสายมืดทัดมืดนะเอออันนี้ผมนี้ผมไม่ทราบจริงๆขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมอ่าที่สามเป็น Sorceress เอ้ยที่ห้าเป็น Sorceress นะครับผมสำหรับที่หก Gear Master นะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า Gear Master ในในเซิร์ฟเวอร์เราหรือว่า global เนี่ยยังไม่ได้เข้านะครับผมยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเรานะเออตอนนี้อาชีพทั้งหมดของเซิร์ฟจีนจะมีทั้งหมดหกอาชีพนะครับอาชีพหลักเหมือนที่ global เปิดก็สี่อาชีพแล้วก็มี Warrior นะครับ Snipe อ่าเอ้ย Warrior Archer Cleric แล้วก็ Sorceress นะครับผมอ่าสี่อาชีพนะ แต่ว่าของเซิร์ฟจีนเนี่ยจะเพิ่มมาอีก สอง อาชีพก็คือตัว Engineer นะครับผมที่ใช้เป็นปืนใหญ่เออนะครับผมแล้วก็อีกอาชีพที่คือ Assassin นะครับผมมี หก อาชีพนะ แต่ว่าตอนนี้อันดับต้นๆเนี่ยไม่มี Assassin เลยอ่าแล้วก็มี Gear Master ติดอยู่ที่อันดับ หก นะครับผม โอเค ลำดับ เจ็ด ก็ยังเป็น Moon Lord อยู่นะครับผมตอนนี้เรายังไม่เห็นอาชีพ Gladiator เลยนะครับผมเอออันดับ เจ็ด ก็ยัง Moon Lord อยู่นะ เออเขาปิดของหมดเลยว่ะเพื่อน จะจะดูของสวมใส่ซะหน่อย ดูไม่ออกหรอกแต่จะดูนะครับ อ่ะทีนี้มาดูอันดับ แปด นะครับผมอันดับ แปด เนี่ยเป็น Gear Master เช่นเดียวกันนะครับผมเอ่ออันดับ เก้า อ่าเป็น Acrobat อีกเช่นเคยนะครับผมแสดงว่า Acrobat เนี่ยคิดว่าน่าจะวาวซ่าป่ะคุณ เออใช่ไหมอันนี้คือไม่เปิดเผยป่ะแบบนี้อืมหรือว่าโดนแบน <laughs> ลำดับที่ เก้า ก็ยังเป็น Acrobat อยู่เช่นเดียวกันนะครับ สิบ ไม่แน่ใจนะครับผมส่วน สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ด เป็น snipe นะครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นระยะไกลนะครับผมอ่าเด่นในในพวกคอนเทนต์แบบ พี วี อี นะผมว่าเขาเด่นมากๆเลยนะครับตั้งป้อมแล้วยิงนะฮะเออไม่ได้เปิดของเลยว่ะผมจะส่องยังไงวะเนี่ยสิบสองไม่ทราบนะครับผม สิบสาม สิบสาม ยังเป็น Acrobat อยู่นะครับผม สิบสี่ Acrobat ครับผม สิบห้า Moon Lord ครับ ตอนนี้เราเห็นแค่แบบไม่กี่อาชีพนะคือ Moon Lord Acrobat อ่ะมี snipe หนึ่งตัวมี Gear Master บ้างแล้วก็มีซอแค่หนึ่งตัวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแค่สองอาชีพนี้ Cleric ไม่ติดเลยว่ะอ่ะไอ้ตรงนี้คิดว่าสัญลักษณ์นี้น่าจะเป็น Priest นะครับผมหรือไม่ก็ตัว ตัวฝั่งฝั่งสายโจมตีของ Priest อ่ะผมไม่แน่ใจชื่ออะไรนะ Inquisitor อะไรสักอย่างหนึ่งครับอ่านผิดขออภัยนะนะครับผม คืออย่างที่บอกครับผมว่า Priest เนี่ยค่อนค่อนข้างจะข้อดีเยอะนะคือผมคิดว่าสามารถแบบเขาเรียกอะไรพอตัวเองพอมี damage นะแต่ไม่ได้ damage เวอร์เหมือนตัวอื่นแต่ว่าตัวเองเนี่ยมันเก่ง sup ด้วยไงได้ sup ด้วยได้ damage ด้วยนะครับ อืมถัดไปเป็น Acrobat เช่นเดียวกันนะครับผมอ่า Moon Lord ครับผมเรายังไม่เห็น Mercenary สักคนหนึ่งเลยเว้ย มันมันต้องอีก Moon Lord อีกแล้วเออมันต้องเกิด something สักอย่างกับ Mercenary เว้ย Gear Master นะครับผมยี่สิบอันดับ ยี่สิบอันดับที่ ที่ไม่เจอเนี่ยจะมีอาชีพ Mercenary ไม่เจอทั้ง Barbarian แล้วก็ Destroyer นะครับเออไม่เจอทั้ง Barbarian ทั้ง Destroyer แล้วก็ไม่เจอ Assassin สักอาชีพเลย <laughs> เออนะครับผมแล้วก็ Sorceress มีประปรายเอออย่างอื่นนี่คือไม่ค่อยมีทำไมเขาเล่นแค่อาชีพเดียววะเพื่อนไม่กี่อาชีพเนาะน่าน่าแปลกใจนะ Gear Master เนี่ยเจอเยอะนะ Gear Master ก็เริ่มเยอะแล้วในใน Gear Master อีกแล้วนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง Gear Master ยี่สิบสามอ่าตรงนี้เป็น Sniper แล้วนะครับผม เออไออันนี้เป็น Acrobat ครับผม อ่า Sniper ครับอ่า Sniper ก็เยอะนะ Sniper ผมว่าน่าเล่นเหมือนกันครับผมเพราะมันตั้งป้อมแล้วยิงแบบยิงระยะไกลน่าจะไกลสุดในเกมนะแต่ว่าตัว Acrobat ที่คนเล่นเยอะก็อาจจะเป็นเพราะเหตุผลว่ามัน พี วี พี เก่งด้วยนะครับผมคิดว่านะคิดว่านะแต่ถ้าเรื่อง dungeon เนี่ยผมว่าน่าจะสู้ตัว Sniper ไม่ได้นะครับ อ่าเจอ Destroyer แล้วนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้คือ top สุดแล้วนะเออไม่ไม่แต่ว่าอันนี้อ่ะคือผมไม่แน่ใจนะว่าคือ คือมันมันคือเขาเรียกอะไรอ่ะคือ top เซิร์ฟอาจจะตอนนี้อาจจะสวิตช์ไปอาชีพนี้หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆก็อาจจะมีมือเอาไว้ใช้ในบางกรณีหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเกมนี้มันสามารถแบบสามารถเปลี่ยนอาชีพได้นึกออกไหมคุณสามารถเล่นตัวเดียวได้เลยเว้ยแล้วคุณก็สามารถสวิตช์อาชีพไซส์ใบเนี่ยสวิตช์อาชีพไปเล่นอีกอาชีพนึงได้แต่ว่าคุณต้องทำของใหม่นะ อืมประมาณนั้นครับเขาอาจจะมีทุกอาชีพก็ได้เออแต่ว่าอาชีพที่เขาชอบมากที่สุดอาจจะเป็น Moon Lord นะครับเออเจอแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็น Destroyer นะครับถ้า Barbarian น่าจะเป็นรูปค้อนอ่านี่ก็ยังเป็น Acrobat อยู่นะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า Moon Lord ตอนนี้ยังไม่เห็น Gladiator ยังไม่เห็น Gladiator นะครับสามสิบไม่มีนะครับ ซัมอ่า Moon Lord อีกแล้วครับผมสามสิบเอ็ด Moon Lord เยอะมากเอ่อ Gear Master ก็น่าสนใจครับผมเคยเล่นเหมือนกันนะจริงๆ Gear Master เนี่ยเออมันเป็นออกแนวสร้างป้อมเนาะเออสร้างป้อมสร้างหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยมาช่วยเราตี Moon Lord อีกเช่นเดียวกันนะครับสามสิบสาม อ่าเจอ Assassin ตัวแรกแล้วครับอยู่อันดับสามสิบสี่ครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะ มันอาชีพเพิ่งเข้าหรือเปล่าพออาชีพเพิ่งเข้าอ่ะเขาดัน ซี พี ได้ไม่เยอะไม่น่าจะเกี่ยวนะ อ๋อ Moon Lord อีกแล้วครับผมเราดูสักห้าสิบ ห้าสิบอันดับก็พอนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับเออนี่ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Acrobat อีกแล้ว อ่านี่มี Sorceress นะครับเพื่อนๆบอกว่าเมื่อกี้ชื่ออะไรนะอีเลสตรานะครับผม อ่านี่ก็ Acrobat เหมือนกันอาชีพ อ่านี่นี่นี่อันนี้คือน่าจะเป็นเลเซอร์ปะเออเลเซอร์ผมจำชื่อไม่ได้นะครับผม <laughs> โอเคอันนี้เป็น Sniper อ่า Saint มาอีกแล้วนะครับผมก็คืออาชีพพระนะ สิบสี่เป็นพระเหมือนกันครับผม Paladin ไม่ติดเลยเหรอไม่เคยเล่น Paladin เลยเหรอ Gear Master ครับ Gear Master ครับ อ่าพระครับผม อนุนักเวทครับผม Sniper ครับ อ่าลำดับที่ห้าสิบคือ Acrobat ครับสรุปแล้วอ่ะอาชีพที่ผมดูคร่าวๆนะอาชีพที่มากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น Moon Lord กับ Acrobat เนี่ยน่าจะพอๆกันแต่ว่าตอนนี้ top top เซิร์ฟเนี่ยจะเป็น Moon Lord ครับ เออสองอาชีพนี้อ่ะคนเซิร์ฟจีนเนี่ยเล่นเยอะนะครับผมอันนี้ผมผมมองจากอ่าค่า top ซี พี นะครับ top ห้าสิบนะส่วนใหญ่จะเป็นสองอาชีพนี้อาชีพที่ไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยก็จะเป็นอาชีพอ่า Mercenary นะครับทั้ง Barbarian และก็ Destroyer จะไม่ค่อยเห็น Sorceress มีประปรายนะครับผม อ่า Assassin ไม่เห็นนะครับผมมีบ้างน้อยมากนะครับ Gear Master ก็เล่นพอสมควรแต่ว่าน้อยกว่าน้อยกว่าตัว Moon Lord นะครับกับตัว เอ่อ Acrobat ผมคิดว่า Acrobat น่าจะว้าวซ่าอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้นะเออน่าจะเป็นน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น meta ของเซิร์ฟจีน แต่ไม่ได้หมายความว่าพอเปิดเซิร์ฟ global แล้วเนี่ยจะเป็นเหมือนเซิร์ฟจีนนะครับผมเออผมไม่ได้บอกนะ ไม่ใช่ว่าพอผมบอกเอ้ยคนเล่น Moon Lord เยอะคุณเล่นแบบ Acrobat เยอะเนี่ยต่อไปเอ้ยพวกเราไปเทไปเล่น Moon Lord Acrobat กันดีกว่า อย่าทำอย่างนั้นนะครับผมเล่นอาชีพที่ตัวเองชอบ เพราะเราไม่รู้นะเว้ยว่าที่เขาเล่นอยู่อะเพราะอะไรเพราะ meta หรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ที่แบบว่าคนจีนชอบเราก็ไม่รู้ไง เออใครจะไปรู้อาชีพอื่นเนี่ยอาจจะเทพกว่าก็ได้ครับผม หรือมีเกิดเกิดมีการ balance skill อะไรขึ้นมาถูกไหมพอมีการ balance skill ขึ้นมาเนี่ยอาชีพที่แบบอ่าไม่เห็นในโพลสำรวจเออไม่เห็นในในอันดับนี้อาจจะบูมขึ้นมาก็ได้เออหลักๆอ่ะถ้าเกิดจะเลือกอาชีพที่เล่นเนี่ยนะครับผมดูสไตล์การเล่นของตัวเองดีกว่า ว่าคุณชอบระยะใกล้ระยะไกล คุณชอบ support คุณชอบแทง เออแบบนั้นดีกว่า คุณชอบสไตล์ skill ตัวนี้คุณเล่นเลยแบบนั้นดีกว่านะครับผมน่าจะเล่นได้ยาวกว่าเล่นตาม meta นะครับผมเออประมาณนั้นนะสำหรับ top เซิร์ฟห้าสิบนะ